โอ้
คือบ่มันแห้ง ตั้งไหนเฮาไปไปเลยไปเลย นี่แหละ โจ้นี่เลยเด้อ
โอ้
มาเลย มีเท่าคูบแล้วบอกกัน
นี่เนาะ
เท่าคูบแล้วนี้แหละ
โอ้ สีนั่นนะ สอนทาง เอา ว่ามีแล้ว
กันว่าแล้วมันหมดขี้อันนั้นหมดนั้นแล้ว หมดมันกัดแล้ว
แต่ก็บอกว่าเขาผู้ใหญ่พออบบ่ ก็บอกว่าผู้ใหญ่พออบบ่ ละ คุณเพิ่นเชื่อเข้าโรงพยาบาลดู
เนี่ยงูกันยังเตะดาบเด็กๆ มันขาดที่เดินคน กินเงินพระเงินเจ้าที่จบเนี่ย อย่าไม่กัดกระโดดอันนี้ หมดสภาพแล้ว
เดี๋ยวไปแก้นคือ ปะไว้บ่
อืม มันก็กิน เดี๋ยวเจ้าได้กินอยู่แล้วคือว่าของมากเลยนะ จักเขาได้บ่ได้เพิ่นว่าโอ้ยเขาบ่ได้นี่ โอ้ยโจ้มันพาไปเอาแล้ว
คันคือเขาเรื่องใดเด้อ เบื่อ คำนอนคำลงมาแล้วก็นอนอยู่เถียงเขาอยู่หันแล้วก็ลุกขึ้นไปไม่ขึ้นไปการเอาอีกขึ้นก็ได้ เขาก็เรื่องได้แล้ว ที่ขายเด้อเดี๋ยวมันแค่ทำเมื่อคุณแล้วก็จะว่าเด้อ
เออ ก็มาหาเงิน แล้วก็ไม่กินเอ้ยคนละกิน ก็ลงทุนมาซ้ำนี้ บ่คิดไปแล้วดอก
บุญเนี่ยค่ะแล้วก็เราไปได้ใส่ก็จะไม่ได้แก้มือ ปาไว้เลยอีเบะ เบะ ว่าถ้าเราไปได้ใส่เขาก็ไม่ได้แก้มือเลย ลงทุนปาไว้อยู่ ปาไว้ขั้นหนึ่งเลย
แล้วรถก็ไว้บ่
หึ คันเลยอีก
มันอยู่ทางหลังเฮือนพู้นบ่
คันอยู่หน้าคืนพี่
บ่แม่นรถก็ไว้บ่
คันอยู่หน้าเฮือนนะมีรถขับบกสอนเขาเลือกเอามือ
อืม
เนี่ยเขามาเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย เขาลงทุนมาปานนั้นแล้ว ลงทุนจะเอามอเตอร์ไซค์มาปาไว้พี่ เอามาปาไว้อยู่บ้าน แล้วคันมอเตอร์ไซค์เก่า เอามาขายตลาดแถวบ้านน้องสังก็ได้ขาย
โอ้ยมื้อว่างแล้วก็ไปกินอยากกินหมด
เขาลงทุนเตือนวันมาหา ทำคนละต้องเอา พอทำมือได้ ถูกแต่มันยังสูงๆนะเบะนะ เขาลงทุนมากพอแห้งแล้ว แต่น้ำมันมอเตอร์ไซค์เขาก็เติมไว้เต็มถัง บ่สู้ซื้ออาณากล้วยเพิ่นดอก เขาซื้อเขาก็เอามาขายไป
เขาก็ได้มากัน ไป 2 เดือนมันตายมันแห้ง